คือน้ำเหลือง น้ำเหลืองของศพที่ไหลลงไป เป็นคล้ายๆไห ไหเล็กๆเพราะเขามีท่อเจาะลงไปหาไอ้ไหนี่
เอาแล้วตอนที่ ศพพญาพหลเนี่ยเขาฉีดยาอะไรลุงแมว
ไม่มีสมัยนั้นไม่มีฉีดยา
แล้วมันไม่เหม็นเหรอศพฮะ
ไม่เห็นเหม็น แต่เขาใส่กริ่งกำยานพวกอะไรต่ออะไร
แล้วเขาเอาใหญ่ใส่ลงโกศนะฮะ
ใส่ลงโกศ
ก็ต้องหักศพหักอะไรยัดลงไป
ไม่เอาตัด
ฮะ ฮะ ตัดคืออะไรฮะ
พวกลงโกศเนี่ยตัดขา
เอาจริงดิ
คือ อยู่ในท่าพนมอยู่มาศพนะ มือนี่ข้าดัดได้ให้มานั่นมัดนะแต่ขาเนี่ยไม่ได้เขาก็ตัด สองข้างขวานฟันเลย เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำศพเนี่ยเขาไม่ให้ญาติพี่น้องของคนตายไปดู
โอ้
นะเขาตัด เรียกว่าพาดบาขาพาดขาศพพาดบาฟัน
ไอ้ยะ
ขาดแล้วก็พับมัด แล้วก็ ขาก็มาคล้อง เนี่ยก็ ตัวศพกับมืออยู่ในท่านี้อยู่แล้ว
แล้วลุงแมวเคยโผล่ไปดูไหมฮะ
เขาไม่ให้ดูเขาปิดฉากม่าน
แต่เขาทำศพในวังเนี่ยนะ
แต่ตอนหลังก็มีไอ้พวกเพื่อนที่มันทำศพเนี่ยละมันเล่า บอกไอ้ที่เขาไม่ให้ญาติพี่น้องของคนตายมาดูก็เพราะอย่างนี้ นั้นนะใครที่เขารู้เขาตอนหลังเนี่ยเขาถึงบอกว่าเอา โกศตั้งไว้ข้างหน้าแล้วก็เอาตัวเขาไว้ในโลง
เดี๋ยว คราวหลังเป็นอย่างนี้
ก็มีหลายหลายคนที่ทำอย่างนี้